ความหมายของคำว่า 빼요 빼요 นะคะ ที่แปลว่าเอาออกค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ในหลากหลายเหมือนกันนะคะ อันดับแรกเลยใช้ในการทำงานในที่ทำงานนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเอาออกหนึ่งอันค่ะ 한 개를 빼요 한 개 หนึ่งอันนะคะ ก็จะแปลว่าเอาออกหนึ่งอันค่ะ 한 개를 빼요 เอาออกหนึ่งอันค่ะ หรือง่ายๆเลย เอาอันนี้ออก 이거 빼요 이거 ก็อันนี้นะคะ 빼요 เอาออกนะคะก็แปลว่าเอาอันนี้ออกค่ะ 이거 빼요 เอาอันนี้ออกค่ะ 손을 빼요 손 มือนะคะ ก็แปลว่าเอามือออกค่ะ 손을 빼요 หรือ 손 빼요 ได้เลยนะคะ ก็แปลว่าเอามือออกค่ะ 팔을 빼요 팔 แปลว่าเท้านะคะ ก็แปลว่าเอาเท้าออกค่ะ 팔 빼요 หรือ 팔을 빼요 เอาเท้าออกค่ะ หรือ 불량을 빼요 불량 ของเสียนะคะ ก็จะแปลว่าเอาของเสียออกค่ะ 불량 빼요 หรือ 불량을 빼요 ได้เลยนะคะ ก็แปลว่าเอาของเสียออกค่ะ 박스를 빼요 박스 กล่องนะคะ ก็จะแปลว่าเอากล่องออกค่ะ 박스 빼요 박스를 빼요 เอากล่องออกค่ะ ต่อไปใช้กับร่างกายก็ได้นะคะ อย่างเช่น 살을 빼요 살 ตัวนี้แปลว่าเนื้อนะคะ ความหมายก็คือลดหุ่นนั่นเองนะคะ เอาเนื้อออกก็คือลดหุ่นค่ะ 살을 빼요 หรือ 살 빼 ก็ได้ยินไหมที่เกาหลีก็พูด 살 빼 살 빼요 ก็ลดหุ่นนั่นเองนะคะ 체지방을 빼요 체지방 ตัวนี้จะแปลว่าไขมันนะคะ ก็จะแปลว่าเอาไขมันออกค่ะ 체지방을 빼요 เอาไขมันออกค่ะ 땀을 빼요 땀 เหงื่อนะคะ ก็แปลว่าเอาเหงื่อออกค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกออกกำลังกายไหมออกกำลังกายเพื่อเอาเหงื่อออกนะคะ 땀을 빼요 หรือ 땀 빼요 เอาเหงื่อออกค่ะ ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ หรือการพวกไปซาวน่าเนาะเอาให้เหงื่อออกนะคะ 점을 빼요 점 ตัวนี้จะเป็นพวกไฝนะคะ ที่เป็นจุดๆตามทั้งไฝถ้าเป็นอะไรที่เป็นจุดๆนะคะ สีดำๆนะคะเขาเรียกว่า 점 นะคะ ก็เอาออกใช่ไหมเอาไฝออกเอาจุดด่างดำออกก็บอกว่า 점을 빼요 เอาไฝออกค่ะเอาจุดด่างดำออกค่ะ หรือ 이를 빼요 이 ฟันนะคะ 이 ก็ใช้ได้กับการเอาออกได้เหมือนกัน ก็จะแปลว่าถอนฟันออกเอาฟันออกได้นะคะ 이를 빼요 ส่วนถ้าใช้กับอย่างอื่นอย่างเช่น 방을 빼요 방 ตัวนี้แปลว่าห้องนะคะ 방 빼 ก็หมายถึง สมมติว่าเราไปเช่าห้องแล้วเราก็ยกเลิกการเช่าก็คือเอาห้องออกนั่นเองนะคะ 방을 빼요 เอาห้องออกค่ะ หรือว่าย้ายออกจากห้องนั่นเองนะคะ หรือ 차를 빼요 차 รถยนต์นะคะ ก็แปลว่าเอารถยนต์ออกค่ะ หมายถึง สมมุติว่าเราไปจอดไว้ตรงที่ตรงไหนสักแห่งแล้วเขาก็บอกให้เอารถออกให้หน่อยเขาออกไม่ได้อะไรเงี้ยก็차 빼 차를 빼요 เอารถออกค่ะ คราวนี้ความหมายของคำว่า 빼요 ที่แปลว่าเอาออกค่ะ